I can tell just what you want. You don't want to be alone. You don't want to be alone.
โอเคนะผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมขณะนี้คุณกำลังรับชมคลิปวิดีโอทางช่องแนว Prairie DoG นะครับผมและขณะนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ในซีรีส์ PlayStation 3 ของผมนั่นเองนะฮะบอกก่อนเลยนะผมว่าผมได้อัด10 กว่ารอบแล้วเนาะ คืออัดหลายวันแล้วอ่ะผมอัดมาหลายวันแล้วคือแอปอัด ตืดมากนะฮะ คือมันเท่มากครับผม แอปอัดมันเป็นไรไม่รู้ฮะไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วคือ แล้วอัดโอ้โหแล้วผมแบบจะพูดยังไงดีอะ มีกระตุกเล็กน้อยนะฮะ แล้วผมคือผมอัดเยอะมากแล้วผมได้ทำไปไหนอย่างอะ คือแบบ โอ้โหนั่งคุยคนเดียวมา30 นาทีอะฮะ นี่ครับผมก็สิ่งที่เปลี่ยนไปนะเพิ่งบอกก่อนเลยครับไม่ได้เสกนะครับผม นะฮะก็เจอเพชรนะผมนะผมก็เดี๋ยวพาไปดูฮะ บอกกันเลยครับทุกอย่างนี้ไม่ได้เสกนะครับผม พูดจากใจจริงนะครับผม โอเคขอนอนก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าฝนตกมันแหลกด้วยนะฮะ โอเคเราจะพยายามไม่วิ่งเนาะ นี่ครับผม Pickaxe Diamond ฮะ Fortune 3 ฮะ Unbreaking 3 แล้วก็ Efficiency Efficiency IV ครับผม บอกกันเลยครับไม่ได้โกงครับผมแล้วก็อันนี้คือผมกว่าจะได้อันนี้มานี่ก็ต้องใช้นะฮะคือผมได้ดูคลิปจากพี่เต้เซนมานะผมแล้วผมได้ Fortune นี่แปลว่าโชคลาภนะฮะ Unbreaking นี่แปลว่าทนทานครับผมส่วน Efficiency นี่แปลว่าขุดเร็วนะฮะคือมันขุดเร็วเนาะ แล้วก็นี่ฮะได้ไปขุด diamond มาครับผมแล้วก็เจออานม้าครับผมใน spawn monster นะฮะ บอกกันเลยครับผมคือไม่ได้โกงนะครับผม อันนี้ พูดจริงๆเลยครับไม่ได้ไปโกงไม่ได้ไปเสกมาเลยนะครับผม คือโอ้โหนั่งคือเสียดายมากฮะไม่รู้คลิปนี้จะได้ลงอีกหรือเปล่า นะฮะ ขอคาร์ดแบบเพชรไป enchant ก่อนเนาะ ลองไป enchant ดู แค่นี้ยังกระตุกนะฮะ Unbreaking 3เหรอ ยังดีกว่าเอาเก็บไว้ก่อนนะฮะ แต่ไว้ในกล่องในห้องเรา โอเคครับผมแล้วก็ได้ทำประตูนรกแล้วนะครับผมได้ทำประตูนรกแล้ว เดี๋ยวพาไปดูครับผม นี่ครับประตูนรกครับผม อ่ะโอ้โหแหลกกระตุกกระตุกกระตุกมาก โอเคครับผม นี่ก็มานรกแล้วนอนมันโหลดแมปแป๊บ เสียงดังมากนะฮะ เอ้ยใกล้ใกล้ใกล้โอ้โห โห ขออนุญาตฮะขออนุญาตฮะปิดประตูก่อน ไม่งั้นถ้าประตูนี่ระเบิดนี่เราซวยเลยนะฮะ ไม่ไหวไม่ไหวกลับก่อนกลับก่อน โอ้โหมาถึงนี่เจอปากกาโห่เลยนะฮะ โอเคครับผม โอเค ซึ่งก็ อย่างที่ว่านะก็คือผมเสียใจจริงๆเนาะ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็นี่เลยฮะผมทำหีบนะ หีบไว้นะครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนาะ คือมันพูดมาบ่อยคือมันพูดมาเยอะแล้วอ่ะเราจะถูกมาให้มันพูดใหม่ นะฮะ คือเคยเป็นแล้วผมอัดคลิปเฟล10 รอบอ่ะ ใครมันจะเป็นเยอะขนาดนั้นใช่ไหมฮะ แล้วคือแบบแอปอัดมันเป็นไรไม่รู้ครับผมใช้ REC Pro นะครับผม แล้วก็ SCR Pro นี่ผมก็ลองเอามาดูแล้วก็เป็นเหมือนกันนะฮะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรเนาะ เอาจริงนี่ก็เจอไม้กระดูกด้วยนะฮะแต่คราวนี้ก็เป็นอะไรอีกก็ไม่รู้ฮะ แล้วฟาร์มสัตว์ที่ผมทำไว้ก็หายหมดเลย คือมีอะไรที่ซวยกว่านี้ไหมฮะเสียงเกมลดเบาลงหน่อย แล้วผมก็เสียใจมากครับเสียใจจริงๆนะฮะ คือ อีกอย่างที่ผมเสียใจแล้วเพราะว่ากลัวคุณผู้ชมจะแบบ หาว่าผมโกงนะเพราะผมเคยโดนมาแล้วนะผม เคยโดนมาแล้วนะในคลิป Let's Play นั่นแหละฮะผมว่าจะอาจจะเปลี่ยนอาจจะไม่ได้ทำ Let's Play แล้วนะผมแต่ก็ไม่แน่เนาะ อาจจะแบบ กว่าจะมาได้ก็อาจจะช้าๆหน่อยนะฮะ เพราะว่า คือผมอาจจะทำคลิปเหมือนพี่ดร.ดอยฮะแต่คนน่าจะรู้จักเนาะ แบบรีวิว mod รีวิวนู่นรีวิวนี่นะฮะ ไอ้พวกนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงแล้วนะฮะเพราะว่ามันแหลกนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้พวกแบบนั้นมันก็ คือมันแบบ มันทำง่ายด้วยนะไม่ต้องใช้อะไรนานนะฮะ ก็ไม่ต้องอัดงานด้วยเนาะ มันจะได้แบบไม่เสียวิดีโอด้วย โอเคเราไปว่านะผมทำอย่างนั้นดีกว่าเนาะ โอเค เอาของเก็บฮะ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะมาทำอะไรเนาะคือมันทำไปเยอะแล้วจริงๆอ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูฟาร์ม skeleton ก่อนเลยก็ได้เนาะ ที่ผมทำไว้นะ แล้วอัดอยู่ไหมเนี่ย นะฮะคือมันเป็นอย่างนี้แล้วจู่ๆก็หยุดอัดนะฮะ บางครั้ง มันก็ยังไม่หยุดอัดคือผมอัดไปแล้วผมก็เข้ามาดูแล้วจู่ๆแล้วผมก็กดหยุดอัดนะคือ มันฟังดีๆนะคนละอย่างนะผมคือจู่ๆก็หยุดอัดนะฮะอันนั้นคือส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือผมกดหยุดอัดแล้วคือแบบจบคลิปแล้วอะไรอย่างนี้แล้วผมไปดูในวิดีโอแล้วมันไม่มีครับ อย่างนั้นแหละฮะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วจริงเอาผมลืมเปิดมอนนะฮะ นี่ก็เป็นวงจรเล็กๆนะครับผม เวลา skeleton มานะฮะเราก็กดแค่ตรงนี้ครั้งเดียวนะฮะ แล้วก็ตีมัน แล้วก็จะได้เลเวลพร้อม item นะครับผมซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยเรากดเพียงครั้งเดียวฮะ เราให้อันนี้มันไหลไปหมดก่อนนะครับผมถ้าเรากดบ่อยๆนะฮะลาวามันจะทะลักออกมานะครับผม เพราะผมเคยโดนแล้วนะแต่ว่าโชคดีที่ตอนนั้นเตรียมถังน้ำไปด้วยเนาะ อ๋อน้ำมันนี่ได้ไงเนี่ย โอเคตรงนี้จริงๆก็เป็นถังน้ำนะผมเอามาวางไว้แล้วก็ถุนลาวาก็ทะลักมามันก็เลยกลายเป็นหินอย่างนี้นะครับผม โอเคฮะพอก่อน คืออย่างหนึ่งที่มันแหลกนี่ก็เพราะว่าฟาร์มมันนี้ด้วยนะครับผม เราต้องปิดไว้นะฮะเราขออนุญาตปิดจริงๆนะ คือซีรีส์นี้ก็ อาจจะ ไม่แน่ใจว่าอาจจะจบเพียงเท่านี้หรือเปล่าเนาะ part ที่8นะฮะ ก็ เราดูกันไปนะผมไม่แน่ใจว่า จะได้ลงอีกหรือเปล่านะ แต่ก็จะพยายามนะจะทำให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนะครับผมใครก็ถ้าใครอยากดูนะฮะก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะฮะจะได้ ไปคิดไต่ตองดูให้ดีนะครับผม แต่ถ้าไม่มีใครเม้นหรือไม่มีใครอยากดูอะไรอย่างนี้ก็ผมอาจจะทำคลิปแบบพวกรีวิว mod หรือว่ารีวิว texture pack หรืออะไรประมาณเหมือนพี่ดร.ดอยนะฮะผมก็ว่าจะทำอย่างนั้นแหละเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะแจก map ไว้เลยนะฮะ เอา map ไว้ไปเลยนะครับผมแล้วก็ ถ้าผมจะทำต่อก็ เดี๋ยว ให้คุณผู้ชมคอมเมนต์ด้วยเนาะถ้าจะทำต่อเดี๋ยวผมทำต่อนะฮะ แต่ว่า คลิปนี้ก็ต้องขอแจก map ไปก่อนนะฮะแบบ EP ที่8นะผม ที่ต้องแจก map ไปก็เพราะว่าอย่างที่ว่านะฮะเผื่อคุณผู้ชมหลายคนนะอยากเล่นนะผม เผื่อนะครับแต่ไม่รู้ว่ามีใครอยากเล่นหรือเปล่าเนาะ ก็โอเคครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ต้องขออภัยจริงๆนะฮะตอนนี้ก็เจ็บคอแล้วนะฮะเสียงก็ไม่ค่อยมีนะฮะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฮะบ๊ายบายครับ